สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็พามารีวิวรถกันอีกแล้วนะครับผมก็เป็น TF Turbo นะครับผม ก็ลูกค้าเตรียมส่งแล้วนะครับก็แต่ง กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็ใบครอบ ปัดน้ำฝนนะฮะเป็นชุบโครเมียมนะครับผมสวยงามนะฮะแล้วก็มี ไฟกิ๊กก๊อกนะฮะ4ดวงด้านบนนะฮะ สวยงามนะครับคันนี้ก็ เตรียมโอนแล้วนะให้ลูกค้านะครับผมสวยงามมากนะครับเป็นสีน้ำเงินแก้วอีกแล้วนะครับผมคันนี้ มาดูซีเรียลกันดีกว่า คันนี้นะครับซีเรียล 7,600 นะฮะสูงมากเลยครับคันนี้ ซีเรียล 7,600 ก็ ช่วงนี้นะครับก็จะมารีวิวรถเยอะหน่อยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ จะมีบางทีก็ถ้ามีโอกาสนะจะมาทำอะไรที่แบบมีความรู้บ้างนะครับผมวันนี้ก็พามารีวิวรถก่อนนะฮะสวยๆเพื่อใครกำลังสนใจแล้วก็กำลังหารถอยู่ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับเผื่อมีรถเข้ามานะครับผมสอบถามได้นะฮะ คันนี้สวยมากนะครับผมแท็กซี่สวย นี่ สีน้ำเงินเป็นน้ำเงินแก้วนะครับผมน้ำเงินแก้วผมเคยรีวิวไปแล้วนะว่าเป็นสีเบอร์ไหนนะครับ สวยงามนะครับทำไฟเช็คแอร์พร้อมนะครับผม นี่ บังฝุ่นสวยๆของเจนครสวรรค์นะฮะ ก็สวยงามมากนะครับมีระบบ ลาก นะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับผมเตรียมส่งลูกค้านะครับผมคันนี้ นี่ อันนี้ทำ ไฟสองป้ายนะฮะ ไฟสองป้าย โอเคก็ พามาดูนะฮะเป็น TF นะครับผม ดู พาโบกี้กันหน่อย โอเคนะฮะห่างอยู่ใช้ได้นะฮะ คันนี้ใช้ได้เลยนะครับผมก็ลูกค้าเอาไปก็พร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างว่าเป็นไงเห็นพร้อมกันเลย นี่โห ภายในนะโอเคนะครบเลย สวยงามเลยครับคันนี้ก็มีเบาะฝั่งนู้นหุ้มเดี๋ยวพาเดินไปดูดีกว่าว่าหุ้มใหม่แล้วเป็นยังไง เผื่อใครกำลังสนใจอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวพาดูคอนโซลหน้าก่อนดีกว่า คอนโซลหน้านะครับสวยนะ ครับไปดูเบาะกันดีกว่าครับ นี่นะครับกระจังโครเมียมนะฮะตอนแรกมีขายครับตอนนี้ของหมดแล้ว ขายดีนะ นี่ ครบนะครับ เบาะหุ้มใหม่นี่ครับสวยงามนะครับผม ก็ใครอยากทำเป็นเบาะดำเรียบๆเบาะหนังดำเรียบๆก็ได้นะครับผมแต่ส่วนมากรุ่นนี้ก็จะทำแบบสไตล์นี้ฮะก็สวยงามครับผม ทำสีบางโคนข้าง นี่ครับสวยงามนะครับ แบตใหม่ แบตใหม่นะครับคันนี้ โอเคครับ โอเคครับวันนี้ก็พามารีวิวเท่านี้ครับผมเป็น TF Turbo นะฮะ ซีเรียน 7,600 ครับถ้าใครสนใจนะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมมีรถสวยๆดีแบบนี้อีกมากมายนะฮะเดี๋ยวจะมีเข้ามารีวิวเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลงคลิปทุกวันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็มารีวิวรถนะครับผมบอกราคาไว้ท้ายคลิปนะครับคันนี้ขายไปที่ 750,000 บาทนะครับผมก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ